สวัสดีพี่น้องคนมวันนี้จะมาแจ้งงานรายวันอีกแล้วเดิวมวันนี้ไม่งานเขามาทางหางานสาหรับพี่น้องคุณล่าคุณได้ที่กําลังอยู่ทางบ้านอยากลงมาเห็ดเปียกอยู่ในประเทศไทยหรือว่าอยู่ในประเทศไทยอยากใ่งานแม่บ้านหรือพี่แรงน้องดูแลผู้สูงอายุสมารถเขามากรองไปสมัครด้เดอร์ทางบริษัทเขาจะมีทีพักให้ระวังร่อทางงานและมีงานรองรับรายงาน และมือนึ sino, ่จะมีงานแม่บ้านพีเลี้ยงน้องเงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งหมื่นสามพันบาทบนเหตุงานนี่แมนยูบ้างพัดแม่บ้านนายจ้างมีกันอยูสีคนบนมีสัตว์เลี้ยงเนาะและงานที่สองจะเป็นงานแม่บ้านไปกับเงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทบนเหตุงานนี่แมนยูท้องรอเขางานในเจ็ดโมงส่วนส่วนหลิกงานสิบเจ็ดโมงส่วนส่วนหนาทีและงานที่สามนี่จะเป็นงานแม่บ้านถั่วไปเงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งหมื่นสองพันบาทถึงหนึ่งหมื่นสามพันบาทบนเหตุงานนี่แมนยู สุพรรณบุรีนาอข้คอคนที่เดินทางไปต่างจังหวัดได้ในบ้านในจังมีกันอยู่สองคนมีม้าสองต้ตองห้อาหารมา้านำนาอขอคนที่หักมา้าละงานที่สีจะเป็นงานแบบบ้านถั่วไปเงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งหมื่นสามพันบาทบนเหตุงานในเมนยูคลองหาเนาะในบ้านในจังมีกันอยู่สองคนบอมีซัดเลี่ยงในงานสุดท้ายนี่ก็เป็นงานแบบบ้านถั่วไปเงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งหมื่นสองพันบาทถึงหนึ่งหมื่นสามพันบาทบนเหตุงานในเมนยูสุขุมวิทลอยหา นายบาดนาจจรา์มีกันอยู่หาคุณมีแมวหนึ่งตัวอคุณที่หากแมวเพราะว่าต้องดูแลแมวนําเดอ้อู้ใดที่ต้องการงานในหางานนี้สมัรถเขามากกอกใบสมัรไใ้เลยเยอ,อ่าอยู่ที่จรันซอยแปสขับหนึ่งบริษัทจะเปิดถูกมือให้เขามาบ่าถึงสมัรถโทรเขามาสอบถามรายละเอียดใดเดอ้อสำหรับมันนี้จะฝากงานไว้สัมน,นียมีนาจะมาแจ้งงานคือเกา่าสำหรับมือนี้สบายดี